น้ำฝน กุลณัฐ คลอดลูกชายหนุ่มน้อยลูกครึ่งทายาทคนที่สองตัวขาวจมูกโด่งมาก เป็นอีกหนึ่งสาวที่ได้หายหน้าจากวงการบันเทิงสำหรับน้ำฝน กุลณัฐจากนางเอกสาวขวัญใจแฟนๆสู่ตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่งที่หุ่นแป๊ะหน้าสวยไม่มีเปลี่ยนที่ณวันนี้ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและความรักที่เต็มเปี่ยม โดยทางด้านน้ำฝน กุลณัฐได้ผันตัวไปทำหน้าที่ศรีภรรยาและคุณแม่อย่างเต็มตัวหลังได้แต่งงานไปกับสามีนักธุรกิจชาวอเมริกัน นามว่าจอแดนวินเทอร์จนปัจจุบันได้มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วสองคนนั่นก็คือน้องทาเรียและลูกอีกคนที่กำลังตั้งท้อง ต้องบอกว่าล่าสุด น้ำฝน กุลณัฐนักแสดงดังก็ได้คลอดลูกชายหนุ่มน้อยลูกครึ่งทายาทคนที่สองแล้วตัวขาว จมูกโด่งมาก โดยเธอนั้นได้โพสต์ต้อนรับลูกชายว่า Welcome to the world Jacob Winter we love you ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย